สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดแบบนี้ก็ได้เหรอพ่อขอหย่าแม่ฟ้องศาลยื่นขอแบ่งเงินค่าอั่งเปาลูก 1.3 ล้านทุกๆวันตรุษจีนเด็กๆมักจะได้รับอั่งเปาจากผู้ใหญ่เสมอซึ่งหลายๆคนสะสมหลายปีซองอั่งเปาสำหรับเด็กบางคนได้รับเงินเยอะกว่าที่ใครคาดคิดแต่เคยคิดบ้างไหมว่าใครควรเป็นเจ้าของเงินอั่งเปานี้กันแน่ระหว่างผู้ปกครองและลูกดังนั้นหากพ่อแม่หย่าร้างกันจะเกิดอะไรขึ้นกับเงินอั่งเปาของลูกเมื่อเร็วๆนี้เกิดเป็นประเด็นถูกหยิบยกขึ้นมาในคดีหย่าร้าง The Paper รายงานว่าสามีภรรยาคู่หนึ่งในเมืองฉงชิงประเทศจีนให้กำเนิดลูกชาย2คนหลังจากแต่งงานกันในปี 2550 อย่างไรก็ตามทั้งสองคนเกิดความไม่เข้าใจกันในความสัมพันธ์เนื่องจากปัญหาครอบครัวเช่นการศึกษาของลูกเป็นเหตุให้พวกเขาทะเลาะวิวาทกันบ่อยครั้งและยื่นฟ้องหย่าหลายครั้งในปี 2563 แต่กลับถูกศาลปฏิเสธหลังจากที่ทั้งคู่แยกกันนานกว่า 400 วันสามีแซ่ใช่ก็ยื่นฟ้องอีกครั้งและขอแบ่งทรัพย์สินส่วนกลางของทั้งคู่และเงินฝากธนาคารของลูกชายทั้งสองคนซึ่งเงินฝากของลูกเป็นเงินที่ได้จากคนอื่นรวมมูลค่ากว่า 260,000 หยวนหรือประมาณ 1,315,600 บาทศาลประชาชนเขตเจียงเป่ยเมืองฉงชิงได้อนุมัติการหย่าร้างของทั้งคู่ในที่สุดแต่ตัดสินว่าเงินออมของเด็กๆควรเป็นของพวกเขาไม่ใช่ของพ่อแม่แต่อย่างใดโดยศาลชี้ให้เห็นว่าเงินอั่งเปาของเด็กนั้นเป็นทรัพย์สินที่เป็นของขวัญในฐานะผู้ปกครองของผู้เยาว์ไม่มีสิทธิ์ในการจำกัดทรัพย์สินของลูกโดยพลการขอขอบคุณข้อมูลจาก khaosod ขอบคุณค่ะ